เป็นใครวะเนี่ยฉันอยากรู้เหลือเกินไอ้พงษ์
เฮ้ยอย่าจับตัวที่เหนียว
แก แกไม่เป็นไรนะเพื่อน
เฮ้ยขอบใจมาก ที่ทำไมได้แกช่วยแล้วก็ฉันคงเละแน่เลยอะ
แกนึกไงมาอยู่ที่นี่วะเนี่ย
มาเที่ยวมาเที่ยวกี่ปีแล้วแกไม่ได้กลับกี่ปีเนี่ย
สองปี
เฮ้ยกลับไปแล้วเมืองไทยคดีความแกหมดแล้ว แล้วจะอยู่นี่ทำไมกินเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรกินที่เกาะเมีย
เออ
ทุกวันนี้เมียเลี้ยงเมียเลี้ยงมันยังด่าเลยพูดถึงแล้วมันก็เศร้า
เออน่ะ
ชีวิตนะครอบครัวนะ
ชีวิตคู่กันนี้แหละ
มันต้องมีบ้างอะพงษ์
มันไม่เข้าใจไงโดน
ใครจะไปรู้อะ ใครจะไปรู้ว่านับไข่ไม่ได้ แค่กูนับไข่แค่นั้นเอง
คือคือต้มไข่จะไปไหว้หลวงพ่อโสธร
จะไปแก้บอล
ไข่ทั้งหมดกี่ฟองนะ
ร้อยเก้าเก้า
พอมาถึงบ้านปั๊บ
อยากจะนับไข่
แล้วเมียว่า
ไม่ต้องนับมันนับแล้ว
แล้วไงต่อเท่านั้นแหละ
มันไล่ออกจากบ้าน
เราก็กลัวไข่ไม่ครบ
เออพวกไข่ขาดทำไงอ่ะ
ก็แก้บนก็บอกแก้ไม่ขาด
ถูกต้อง
เราก็อยากจะนับไข่
เราหวังดีไงเพราะเราบนไว้เนี่ย
เออ
เออเราก็ต้องนับให้ครบ
เออ
เผื่อมันขาดไปใบหลานเอาไปกินใบทำไง
ก็ไม่ครบ
มันขาดแล้วเท่ง
เออ
อ้าว
เราจะนับไม่ให้นับ
ไม่ให้นับมันบอกมันนับแล้ว
แค่นั้นแหละ
ไล่ออกจากบ้าน
โอ้นี่ก็สบายออกจากบ้านก็สบายเราอะ ตะเวนตะเวนแถวคอนโดใช่ไหม
สบายอยู่แล้วไปกับ
เนี่ยแกชอบทำตัวเป็นฮีโร่เนี่ย
ฉันเลียนแบบเจมส์บอนด์
ทำไม
ฉันยืนแล้วฉันเมื่อยลุงลุงยืนหน้ามืด
เออเหรอ
อืม
เฮ้ยฉันต้องคุยกับแกนานแล้วล่ะงั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะดูดูภาพแกแกคุยอยู่ไม่นานหรอก